สามีบอกเลิกภรรยานะคะ เพราะภรรยานั้นมักจะใช้เวลาในการส่องเฟซอดีตสามี แล้วก็ชู้นะคะ อดีตชู้ เอ่อ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ครูเรียกว่าหยิบยกมาทำคลิปพิเศษนี้ขึ้นมาเลย เพราะว่ามันสอนคนได้มากทีเดียวค่ะ แล้วสามีคนนี้ที่บอกเลิกนะ เป็นผู้ชายที่ดีด้วย หน้าที่การงาน ความเป็นผู้ใหญ่ ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ เป็นผู้ชายดีค่ะ แต่เขาทนพฤติกรรมของเธอไม่ได้ ซึ่งเธอเข้ามาปรึกษาเนี่ย เหมือนจะบอกกับครูว่า พอจะมีทางเยียวยา พอจะมีทางไปเจรจาติดต่อครูช่วยคุยให้ได้ไหมอะไรยังไงเนี่ยนะ อืม เธอบอกว่าขอเลยให้ช่วย เอ่อ จองเวลามาเนี่ยนะคะ แต่ครูก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาคุยด้วยไหมนะคะ เอ่อ ซึ่งอันนี้ถ้าเขาคุยด้วยครูก็จะอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ครูก็คงจะอธิบายให้ผู้ชายคนนั้น ตอนนี้เรายังติดต่อไม่ได้เพราะผู้ชายคนนั้นบล็อกหมดเลยนะคะ บล็อก บล็อกตัวผู้หญิงที่มาปรึกษาคุณเนี่ยนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะต้องคุยว่า เอ่อ ผู้ชายคนนั้นเขาไม่รู้ว่าเธอมี trauma เธอมีปัญหาเรื่องของปมในใจของเธอ อาจจะมีส่วนหนึ่งเป็นปมในวัยเด็กด้วยนะคะ คือเธอเนี่ย ครูถามเธอว่าแล้วเธอไปส่องทำไม เธอไปส่อง สาเหตุที่สามีคนนี้บอกเลิก ผู้ชายอย่างที่บอกผู้ชายคนนี้เป็นคนดี ที่ไม่ได้มีเมียน้อยนะ ไม่ได้นอกใจนะ แต่เธอน่ะชอบไปส่องเฟซแฟน แฟนเก่านะคะ แล้วเขาน้อยใจ เขารู้สึกว่าเธออยู่กินกับฉัน เหมือนเขาเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นน่าจะเขา คุณยังไม่ได้คุยกับผู้ชายคนนั้นนะ แต่น่าจะเข้าใจว่าตัวเธออยู่กับฉัน เธอแต่งงานกับฉันแล้ว ทำไมเธอยังไปหมกมุ่นกับสามีเก่าของเธอ เขารับไม่ได้นะ ยิ่งเขารู้ว่า เอ่อ สามีเก่าของเธอเนี่ย เหมือนมาคุกคามเขามาบอกเขาว่าให้ ให้เธอหยุดนะคะ ให้มา มาถึงบ้านนะแล้วบอกให้หยุด เอ่อ ไปส่องหยุดไปหาเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ส่วนหนึ่งเป็นปมในวัยเด็กด้วยนะคะ เพราะที่ครูคุยกับเขาแล้วก็ เอ่อ ศึกษาประวัติเขานะ เขาอาจจะตอนเด็กเนี่ยรู้สึกเหมือนกับขาดรักจากที่บ้านจากคุณพ่อคุณแม่ อ่ะ เอา เอาเป็นว่าตรงนั้นเอาพัก พักไว้ก่อน เอาตรงพฤติกรรมก่อน ที่สามีเธอบอกเลิกแล้วรับไม่ได้ เพราะว่าสามีเธอรู้สึกว่าเธอยังมีใจให้อดีตสามีนะคะ ทีเนี้ยครูก็เลยถามเธอว่าถามจริงๆอะ ถามจริงๆอะ ยังมีใจให้ผู้ชายคนนั้นหรือ ถึงได้ไปส่องเขา ไปส่องพฤติกรรมของเขากับกิ๊ก จริงๆอะมันไม่ใช่กิ๊กแล้ว เอ่อ ตอนแรกเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียน้อย แต่ตอนเนี้ย เอ่อ ผู้หญิงเนี่ยเลิกแล้ว หย่าแล้ว แล้วก็มามีสามี สามีใหม่ มาเจอคนที่ดีกว่า แล้วสองคนนั้นเขาเลยแบบ อ่า ยังไปไปมาๆกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะแต่งงานกันใหม่หรือยังไงไม่รู้นะ เท่าที่เธอฟังเนี่ยเธอกำลังอยากรู้ ไอ้ความอยากรู้เนี่ยมันฆ่าเธอไง มันฆ่าชีวิตคู่ในปัจจุบันของเธอ ดันไปอยากรู้ว่าไอ้สองคนนั้นเนี่ย ไอ้อดีตสามีกับอดีตเมียน้อยเนี่ย มันจะแต่งงานกันไหม มันจะอยู่ด้วยกันไหม มันตกลงมันจะยังไง แล้วฉันเลิกกับมันแล้วเนี่ย นะ ครูอยากจะบอกแบบนี้ค่ะ ว่าเราใช้ชีวิตนะ ให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันคือเธอมีสามีที่ดีนะ เธอบอกครูว่าผู้ชายคนนี้ดีมาก ผู้ชายคนนี้เอาใจใส่เธอมาก เป็นผู้ใหญ่ใจเย็นนะ อืม มีเหตุมีผลนะ มีเมตตาต่อเธอ ดีต่อเธอทุกอย่าง แต่เธอนะ ดันไปนั่งส่องส่องแล้วก็ไปไปไปจิก ไปจิกไปกัดอดีตเมียน้อย แล้วก็ไปดูว่าเขายังไงนะ ไปเหมือนเธอไปทำให้เรื่องมันแย่เองนะ ทางนั้นก็แบบเข้ามาบุกมาบอกว่าเนี่ย เมียคุณน่ะไปส่องนี่เขา ทางนี้ก็เลยทางสามีก็เลยคิดว่าเธอนั้นยังไม่สามารถตัดใจจากสามีเก่าได้ เธอบอกกูว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้รักแล้ว แต่เธอแค้น เออ เหมือนจริงๆตอนแรกเธอรักมาก เธอก็คือหลงอ่ะ เหมือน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 หลงกับสามีเก่าอ่ะ หลงรักแล้วก็อยู่กันมานาน อยู่กันมาแล้วก็สามีเก่าเนี่ยนะคะ จริงๆสามีเก่าก็เรียกว่ารักกันนั่นแหละ รักเธอนั่นแหละ แต่ว่าสามีเก่าเนี่ยมากๆ มากๆ ต้องการมีสองบ้าน เออ มาขอเธอมีสองบ้าน ต้องการจะมีเมียน้อยด้วย เออ แต่แล้วเธอรับไม่ได้ เพราะเธอเป็นคนที่เรียกว่าไม่ยอมแชร์สามีกับใคร ซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงจริงๆแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้น มันควรจะแบบว่าเราไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกขนาดที่ต้องไปแชร์สามีกับใคร ซึ่งเธอก็เชื่อมั่นว่าเธอตัดสินใจถูก เธอก็เลยหย่า พอหย่าเสร็จปั๊บด้วย เธอก็เป็นโสดใช่ไหม พอเธอเป็นโสดเสร็จปั๊บเนี่ย เธอก็เลยมาเจอผู้ชายคนนี้ที่ดีกว่า แล้วก็ตัดสินใจมาเรียกว่าแต่งงาน แล้วก็มาอยู่กับผู้ชายคนนี้ แต่เจ้ากรรมไอ้นิสัยเจ้ากรรมความรู้สึกว่าฉันไม่ดีตรงไหน ความรู้สึกสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ทั้งๆที่เลิกกันไปแล้วนะ แทนที่จะจบตรงนั้นเธอไม่จบ เธอไปส่องดู แล้วอยากรู้ว่า เอ่อ อดีตสามีเนี่ยนะ มันจะไปแต่งงานกับเมียน้อยไหม ปรากฏว่าที่ผ่านมา คือก็ส่องประจำเลยนะ ก็ยังไม่แต่ง ยังไม่ได้แต่ง ก็คือเมียน้อยก็คือเมีย เอาจริงๆส่วนใหญ่เมียน้อยนะ ถ้าเขาเลิกกับเมียหลวงแล้วเมียน้อยเขาก็ไม่แต่งอยู่ดี เขาก็ไปแต่งกับเมียน้อยอยู่ดี เพราะว่าเขาผู้ชายไม่ได้คิดว่าจะแต่ง จะแต่งงานหรือจะให้ค่ามาก แต่เขาก็อาจจะยังมีความสัมพันธ์ไปไปมาๆกัน ก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องบางเรื่องไง เออ มันเป็นเรื่องแบบอาจจะเป็นเรื่องบนเตียงหรืออะไร อ๋อ เราไม่มีสิทธิ์รู้ แต่ที่แน่ๆ พอคุณเลิกแล้วเสร็จ ผู้หญิงคนนี้ก็ไปส่อง เธอบอกกับครูว่าเธอไม่ได้รักแล้ว แต่เธออยากรู้เฉยๆนะ ว่าเขาอ่ะ เออ มันจะไปจดทะเบียนกันไหม ถ้าจดทะเบียนไอ้ ไอ้เมียน้อย คือเป็นอดีตเมียน้อยอะ เมียน้อยเนี่ย เขาจะต้องโพสต์ คือเธอก็บอกนะ คงจะต้อง นี่ความ ความคิดของหนูนะ อันนี้ผู้หญิงเขาบอก ความคิดของหนูนะ หนูคิดว่า เนี่ย ถ้ามันแต่งงานกันน่ะ มันจะต้องโพสต์ทะเบียนสมรส มันจะต้องอวดทะเบียนสมรส หนูอยากจะรู้ว่ามันจะอวดไหม เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่หนูยังแต่งงาน หนูยังไม่หย่า มันก็บอกว่า ก็ไอ้แค่ทะเบียนสมรสใบเดียว โถเอ้ย อะไรเงี้ย มันก็เลย เอ่อ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยคิดว่า มันคงจะต้องไปจดทะเบียนกัน มันคงจะต้องไปแต่งงานใหม่ มันจะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปส่อง ไปส่อง แล้วก็ ดูเขาไปเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวไหนยังไง เออ อุ๊ย มันมีไปต่างประเทศกันด้วย เฮ้ย มันมีไปเที่ยวอะไรกันแล้วมันก็โพสต์ แล้วก็โพสต์รูป คือเมื่อก่อนเนี้ยเมียน้อยเนี่ยไม่กล้าโพสต์รูปคู่กับ เอ่อ อดีตนะ อดีตสามีเธอ เพราะว่าอะไร กลัวโดนฟ้อง กลัว เอ่อ กฎหมายฟ้องชู้ อืม เขาก็เลยไม่กล้าโพสต์ใช่ไหม พอตอนหลังเนี่ยหย่าเรียบร้อยแล้วนะ จริงๆสามีเธอก็เป็นโสดไปแล้วล่ะนะคะ แล้วตัวเธอก็เป็นโสดแล้วด้วย แต่เธออะด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงที่ เอ่อ เรียกว่ามีคุณสมบัติหน้าที่การงานดีอะไรดีหมดอะ จริงๆเธอมีอะไรดีหมดหลายอย่าง หน้าตาเธอก็ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่ หน้าตาก็ดี พอเธอได้คนใหม่ แต่ใจเธอไง มันดันอยากรู้ไง คือเธอมาจดทะเบียนกับคนใหม่แล้วด้วยนะ อืม เธอมีชีวิตที่ดีแล้วนะ เออ เธอควรจะทิ้งอดีตไว้ข้างหลังนะ นี่คือบทเรียนที่ครูอยากจะบอกกับที่ครูทำคลิปนี้มาเพื่อเตือนสาวๆนะคะ ทุกคนนะ ถ้าเรามีสิ่งที่มีค่าอยู่ในมือ เรามีสามีใหม่ที่ดีกว่า ที่เขารักเราจริง และปัจจุบันเขายังไม่ได้นอกใจเรา เขาดีกว่ากับเราขนาดนี้ เราต้องรักษาสิคะ รักษาน้ำใจเขานะคะ ควรจะให้ใจเขาเต็มที่ อย่าเอา เอ่อ อย่าเอาอดีตอะนะ ไปสนใจไปส่องไปอะไรเนี่ย แล้วทีนี้ไอ้สามีอะดันเห็นว่าส่องนะคะ รู้ เออ เพราะผู้ชายคนนี้ก็รู้ไง รู้ รู้จัก รู้พื้นเพอะว่านั่นน่ะ เอ่อ เป็นสามี อดีตสามี เพราะว่าเขายังมีการติดต่อกันนะคะ อยู่บ้าง เอ่อ ในเรื่อง ถ้าคุณจำไม่ผิดเหมือนเขาเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แล้วไปส่องไปดู ไปเม้น เนี่ยนะคะ ไปดูว่า เอ๊ะ มันแต่งงานหรือยัง มัน เอ่อ แล้วก็ไปเหน็บ ไปเหน็บอะไรอย่างเงี้ย คือยังแค้นอยู่ แค้นเมียน้อย อืม แล้วก็แค้นอดีตสามี เอ่อ ตอนจริงๆเมียน้อยก็ตอนนี้ไม่ได้เป็นเมียน้อยแล้ว ก็คือเขาอาจจะเป็นกิ๊กไปอะไรก็ มันไม่เกี่ยวกับเราแล้วไง หนูเข้าใจไหม เราหย่าแล้ว เราหย่าแล้ว อดีตผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาเป็นอดีตสามีเรา ตอนนี้เขาเป็น nobody แล้ว เขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรา ไม่ใช่สามีเราอีกต่อไป เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนั้นที่เคยเป็นเมียน้อยเนี่ย เขาก็ไม่ได้เป็นเมียน้อยเราแล้วไง เราก็ควรจะปล่อยได้แล้วไง ทีนี้พอหนูไปส่องส่องส่องเสร็จนะ แล้วไอ้ทางนั้นก็มาคุกคามนะ มาบอกว่า เออเนี่ย อย่าไปยุ่งนะ เลยกลายเป็นว่าสามีคนนี้ที่เป็นคนปัจจุบันที่เป็นคนดีบอกว่าทำใจไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าเธอยังไม่ได้ตัดก็เลยมาบอก บอกว่าเออถ้างั้นน่ะ ถ้าใจยังอยู่ที่นั้นก็เลิกกันเถอะ ก็มาขอหย่า อืม แล้วก็บอกว่า มา มาบอกเลิกมาขอหย่า แล้วก็บอกว่านัดวันให้ไปเหมือนว่าหาเวลานะ เลือกวันเลือกเวลา แล้วก็ไปเจอที่ศาล เออ แบบเหมือน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ศาล เจอ เจอที่เขาเรียกนะ เอ่อ เขต เออ ที่ ที่เขาไป ที่เขาไปจดทะเบียนกันอะ อืม ทีนี้เธอก็เลยช็อก เออ แล้วผู้ชายก็ทิ้งข้อความไว้ หมายถึงตัวเนี่ยสามีปัจจุบันนะก็ทิ้งข้อความไว้แบบบอกว่า เขาทนมานานแล้ว เขารู้สึกเขาเห็นมานานแล้วว่าเนี่ยนั่งส่องนั่งแล้วเขาบอกว่าถ้าใจไม่ได้อยู่กับเขาก็ก็ก็เชิญกลับไปหาเขาเลย ถ้าอยากจะกลับไปหาสามีเก่าทีนี้เธอก็เลยบอกครูว่าเธอรู้สึกผิดรู้สึกแย่มากๆเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย เธอทำอะไรลงไป เออ แล้วเขาก็แบบเขียนบรรยายว่าเออเนี่ย บางทีนะ แทนที่จะทำหน้าที่ให้ดีบางทีบ้านช่องก็ไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยคือแบบ วันๆก็เอาแต่ดูส่อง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 ซึ่ง เธอบอกว่าเธอมาทบทวนดู มันจริงว่ะ เธอบอกกับครูเธอคือคือนิสัยเธอดีอย่างหนึ่งคือเธอเธอเธอแมนพอที่จะยอมรับว่าใช่ค่ะครูที่เขาพูดมาคือเธอแคปคือเธอแคปหน้าจอมาให้ครูดูด้วยว่าอดีตอ่าเอ้ยไม่ใช่อดีตสามีปัจจุบันเนี่ย เอ่อเขียนว่าอะไรบ้างซึ่งครูอ่านดูแล้วเออเขาคับข้องใจจริงๆเนี่ยเขาอุตส่าห์ดีกับเธอทุกอย่างดูแลเธอทุกอย่างแต่เธอมานั่งส่องเฟซสามีเก่าเออ นะเขาน้อยใจเออเขาน้อยใจเขารู้สึกว่าเขาเอ่อเธอไม่ได้รักเขาอะไรอย่างเงี้ยครูก็เลยถามว่าแล้วเธอรักไหมรักสามีเธอก็บอกว่ารักแหละเพราะว่าแต่ว่าไม่ได้รักมากถึงขนาดมันเหมือนกับอย่างนี้ มันเหมือนเพิ่งเพิ่ง เพิ่งรับรักกันมันยังไม่ผูกพันมากเออเพิ่งรักกันใหม่ๆแต่ว่าไอ้อดีตสามีเนี่ยอันนั้นคือโหรักกันมาตั้งแต่นานแล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าผูกพันมากกว่าแต่ว่าเธอรักคนนี้แหละแล้วครูก็เลยถามว่าแล้วเธอยังรักอดีตสามีไหมเขาบอกไม่รักแล้วเกลียดมันจะตายก็นั่นแหละเธอคุณเกลียดเนี่ยแสดงว่าใจคุณยังผูกอยู่ นึกออกไหมครูถึงครูถึงเคยบอกไงว่า ต้องสะกดจิตเคสเนี่ยครูต้องจับสะกดจิต สะกดจิตเอ่อให้เราไม่ไม่เกลียดไม่เกลียดและไม่รักคือการสะกดจิตจะเป็นการทำให้คลื่นสมองเป็นการทำคลื่นสมองให้ไปอยู่ในคลื่นที่เอ่อใส่ป้อนความคิดเข้าไปว่า ให้เรารู้สึกเฉยเฉยกับคนคนนั้น อดีตสามีเนี่ย หลายคนเข้าใจว่าไม่รัก ก็ไม่รักแล้วไงแต่เกลียด เกลียดหรือรักทั้งเกลียดทั้งรักเนี่ยมันเป็นการผูกจิตไว้กับคนคนนั้นเข้าใจไหมอืม การไปเกลียดเขาอะไปแค้นเขาอะก็คือใจเรายังอยู่ตรงนั้นไง นึกออกไหม เพราะนั้นเนี่ยคุณแค้นเขาเพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกว่า เขานอกใจคุณ เพราะคุณรู้สึกว่า เขาเลือกผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือเขาคือเลือกเลือกที่จะไม่ถนอมน้ำใจเธอแล้วก็เลือกที่จะไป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 มีอะไรกับเมียน้อยเนี่ย ซึ่ง ครูเข้าใจว่ามันเป็นความรู้สึกเจ็บใจครูเข้าใจว่ามันความรู้สึกว่าสงสัยในคุณค่าของตัวเองว่าฉันไม่มีค่าตรงไหนเนี่ยมันดีกว่าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม เข้าใจเข้าใจความรู้สึกนี้ทีนี้ไอ้เราไอ้ผู้หญิงคนนี้นะที่ปรึกษาคุณเนี่ยก็ เก็บความแค้นแล้วยิ่งนานก็ยิ่งแค้นยิ่งนานก็ยิ่งสงสัยแล้วพอสงสัยเสร็จปั๊บพอเลิกเสร็จปุ๊บดูซิว่าฉันอยากจะรู้นะว่าพอหย่ากับมันแล้วมันจะไปจดกันไหมเห็นมันพูดนักพูดหนาว่าทะเบียนคือความคิดวนซ้ำๆซ้ำๆมันเกิดความรู้สึกมันเหมือนเราติดตามอ่ะมันเหมือนกับน้องที่มาปรึกษาเนี่ยเขาเขาเหมือนเป็นอะไรภาษาเลยเขาเรียก หนังโคนัน เออ เขาเหมือนโคนันน่ะ คือดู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  มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาใช้เวลาเยอะมากในการส่องเฟซสามีเก่า เพราะความเกลียด เนี่ยมันไปผูก นั้นครูก็เลยบอกว่า อ่ะ อย่างเงี้ยเคสน้องเนี่ยต้องสะกดจิตละ สะกดจิตให้เราไม่รู้สึกเกลียด เพราะการเกลียดคือการให้ความสำคัญ การเกลียดคือการขีดเส้นใต้ เกลียดหรือรักเป็นการขีดเส้นใต้ทั้งคู่ เวลาเรารักใครมากเราจะนึกถึงแต่เขาใช่ไหม นึกถึงแต่เขา เราก็จะขีดเส้นใต้ให้เขาเป็นคนสำคัญ ใส่เครื่องหมาย อ่า คำพูดแล้วว่าเขาเป็นคนสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งการเกลียดก็เหมือนกันค่ะ เวลาเราเกลียดสังเกตไหม ใครที่เกลียดเรามันชอบส่องเฟซเราค่ะ มันชอบดูเราว่าเราทำอะไรบ้าง ยิ่งเกลียดก็ยิ่งดูนะ ก็เลยกลายเป็นว่าทีนี้สามีคนปัจจุบันน่ะ เขารู้สึกว่าเฮ้ยใจเธอไม่ได้อยู่กับฉัน ไปอยู่กับสามีเก่า มันจึงเป็นเรื่องเป็นราว และอีกอย่างหนึ่งครูบอกตรงนั้นมันเสียเวลาชีวิต ในเมื่อคุณเลือกคนที่ดีแล้วอ่ะ คุณต้องหันหลังให้คนคนนั้น ที่ผู้หญิงคนนี้หันหลังไม่ได้ เพราะผู้หญิงคนนี้ยังเกลียดอยู่จ้ะ มันเสียเวลาจริงๆมานั่งส่องชีวิตชาวบ้านนะ มันจะแต่ง เขาจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานกัน จะจดทะเบียนกันหรือไม่จดทะเบียนกันไม่เกี่ยวกับเธอแล้วค่ะ เธอออกมาแล้วค่ะ แล้วเธอมามีชีวิตที่ดีกว่าอยู่แล้ว เมียน้อยคนนั้นได้ผู้ชายคนนั้นไป เขาไม่มีความสุขหรอก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะผู้ชายคนนั้นเคยนอกใจคุณ เคยนอกใจคุณมีประวัติเหมือนคนมีประวัติอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ไปนอกใจกันอีก เพราะฉะนั้นคุณปล่อยไปเลยนะคะ คุณต้องมาสะกดจิต แล้วที่สำคัญเคสนี้คุณต้องเข้าไปเคลียร์นะคะ เข้าไปเคลียร์แล้ว แต่คุณต้องสะกดจิตก่อนนะ คุณต้องมีการการันตีว่าถ้าเขากลับมาคุณจะไม่ทำแบบนี้อีก เรื่องนี้เป็นเรื่องยาว เพราะฉะนั้นครู เอ่อ คลิปเวลาหมดละ เอาเป็นว่าครูให้เขาคิดว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ใครต้องการปรึกษาครูแอดไลน์มาจองเวลาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ